นี่อีไรทำไมถึงเปิดหน้าล่ะเดี๋ยวก็มีคนเห็นเข้าหรอกนะ
ผมกับคุณก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แถมนี่นะยังเป็นบ้านของเราอีกต่างหากนะ ใครมันจะกล้าเข้ามาโดยพลการล่ะครับ แล้วทำหน้าแบบนี้เนี่ย คงไม่ได้ใส่บราใช่ไหมครับ คุณนะ สีหน้าแบบนี้ แสดงว่าไม่ได้ใส่สีนะ นี่ ผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่า วันนี้ตอนช่วงบ่ายต้องไปออกงานกับแฟนคลับนะครับ คงไม่ลืมหรอกนะครับ
ก็นายเล่นเอาชุดชั้นในของฉันไปซักจนหมด แล้วฉันจะเอาอะไรใส่กันล่ะฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ ขอโทษแล้วกันนะ อย่าร้องไห้นะครับ มา เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อชุดใหม่แล้วกันนะครับ งั้นหยุดร้องไห้ซะนะเด็กดีเด็กดี
ว้าวนี่มันชุดใหม่ limited ที่เพิ่งเข้ามานี่นะ ฉันเอาตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้ด้วยหวายเลือกไม่ถูกเลย นี่อีไลช่วยเลือกหน่อยสิอ่ะตัวนั้นเอาตัวนั้นด้วยนะคะ
ว้าวอีไลหายากนะเนี่ย ที่เมียนายออกมากับฉันน่ะเฮ้ยก็นายเป็นเพื่อนเธอด้วยไง เธอก็เลยยอมนะ
ในที่สุดก็เจอกันนะคะ คุณคู่มั่นของดิฉัน
คู่มั่น ใครเหรอ นายเหรออีไลเอาไงงั้นล่ะ ตัวมีเมียแล้วนะ ไม่ใช่คู่มั่นนายหรอกเหรอนายอิบ
พูดอะไรกันนะคะ ก็คุณนาอีฟไงคะที่เป็นคู่มั่นของฉันน่ะ แล้วพวกคุณกำลังทำอะไรกันงั้นเหรอคะ
เอาจริงดิเอา ย่าอะไรก็ไม่รู้แหละนะแต่แน่ๆตัวกำลังจะมีเมียแล้วเว้ย สุดยอดไปเลยในที่สุดเพื่อนของตัวก็จะมีเมียแล้ว จะได้ไม่ต้องเหงาชักว่าวที่บ้านอีกแล้ว งั้นถ้าไม่รังเกียจจะมาเป็นเจ้าสาวให้ผมได้ไหมครับ คุณผู้หญิงถึงผมน่ะจะเป็นคนเก่าๆบ้าๆบอๆไร้สาระไปวันๆก็ตามทีเถอะ
ค่ะ ฉันตกลง
ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวกล่าวคำมั่นสัญญากันด้วยครับ แบบนี้มันก็เขินแย่นะสิ ว่าไหมที่รัก
คุณนี่ละก็
ยิ้มหน่อยนะครับทุกคนยิ้มหน่อยนะเอายิ้ม
繰り返す過ちのその度人はただ青い空の青さを知る。